10 โมงเช้ามาฟังมาฟัง ฉันเล่าเรื่องราว10 โมงเช้ามาดูมาดู รับรู้เรื่องข่าว ไม่ว่าเช้า ไม่ว่าสาย ไม่ว่าค่ำหรือบ่าย ครบทุกรสทุกเรื่องทีเดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นใครยินดีจะพูดคุยกัน ได้คุยข่าว10 โมง ได้คุยข่าว10 โมง
เอาละครับช่วงนี้เราจะไปกันที่กิจกรรมของธนาคารอาคารสงเคราะห์ครับเขาจัดสัมมนานะครับที่น่าสนใจไปเมื่อวานนี้
ครับ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ของการออมเพื่อสินเชื่อที่อยู่อาศัยครับแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากประเทศเยอรมนีด้วยจะน่าสนใจเพียงไรไปติดตามกันครับ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์ร่วมกับสมาคมสถาบันการออมเพื่อสินเชื่อที่อยู่อาศัยแห่งประเทศเยอรมนีได้จัดงานสัมมนาหัวข้อระบบการออมเพื่อที่อยู่อาศัยของเยอรมนีแนวทางการส่งเสริมการมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองในประเทศไทยโดยนายฉัตรชัยสุริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์กล่าวต้อนรับแขกที่มาร่วมงานและยังได้รับเกียรติจากนายวิสุทธิ์ศรีสุพรรณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังร่วมเปิดงานสัมมนานี้อีกด้วยซึ่งงานสัมมนาครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อศึกษาแนวคิดและแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับระบบการออมเพื่อที่อยู่อาศัยหรือ Bausparsystem ที่เป็นระบบรากฐานทางการเงินที่มีการพัฒนามาต่อเนื่องนานกว่า100 ปีและประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในประเทศเยอรมนีนายสุรชัยดนัยตั้งตระกูลประธานกรรมการธนาคารอาคารสงเคราะห์กล่าวว่าแนวคิดนี้เป็นนวัตกรรมสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยแบบใหม่สำหรับประเทศไทยที่สามารถนำมาพัฒนาและใช้ต่อยอดในโครงการธอส.โรงเรียนการเงินซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะทำให้คนไทยมีบ้านได้ง่ายยิ่งขึ้นเพื่อสานต่อพันธกิจทำให้คนไทยมีบ้านและมุ่งสู่วิสัยทัศน์ธนาคารที่ดีที่สุดสำหรับการมีบ้าน
ได้คุยข่าว10 โมง